มันมีปะ
อ๋อ
มาที่นี่
ดักแด้
กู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  มาหากำลังคิดเป็นแมงกะบีกูยักษ์ ฮะมาหากำลังคิดเป็นแมงกะบีกินได้นะครับกินได้
เด็กครับ เด็กเป็นแนว
อ๋อ
กินได้นะครับ
จีกินยังกิน
ต้องจี่ย่างกิน
ครับ ให้มันเป็นแมงกะบีมันเป็นแมง
มันมัน อีกแบบนึงอีกแบบนึง
อ๋อ
อีแบบนึงมันกระโบแมงเป็น
เอาถือไว้อีกแบบนึง
แมงเป็นดวงกิ่งได้ เพราะอันมันก็ใกล้สีเป็นขีบี
ครับเดี๋ยว
ก็เอิ้นแมงกะบีมึงเสียกันดิ
มันเป็นมันเทียมมันก็เป็นแมงกะบีโซบินครับ
อ๋อ อ๋อ
มึงเสียกับโบแมนครับ
ที่ผมจีหายเบิงมันเป็นช่องแบบเป็นดวงอันนี้เป็นดวง
ดวงแบบไต
อ๋อ
เฮ้ย ทำไมเป็นแนวนี้วะ
แบบเดียวกัน
ครับ โบแมนครับมันมันเกิดเรื่องแล้วครับ
เออเยอะเลย
มันเกิดเรื่อง
เดี๋ยวถ้าเบิ้งดาร์กนั่นดีครับ
อ๋อ
มันเป็นแบบดักแด้ที่ว่าผมเบาอยู่ในต้นเชียงเล็กค่ะ
อ๋อเบิ่งดากมันดูตูดมัน
อืม
อ๋อ
ไม่ไม่บอก
นี่แหละมันจะเป็นดีแม่งอันนี้
ถ้าเขาใส่น้ำกัน
ปล่อยมันก็ได้ครับปล่อยมัน
โอ้ หนาว
เออ
หน้าหอนกันหอนเด่นหอนกันอาจจะ ไปกี่วันนะ
โอ้
ทีแรกเอาขี้มันไปเกลือป่าได้บุจักคือ
ขี้ทะลัก อ๋อเอาขี้มันไป
เกลือก็ได้มั้ง
ไปเลี้ยงปลา
ครับมันเกลือก็ได้นะครับ
อ๋อปล่อยมันเถอะ
ตัวนี้ห้ากำลังเป็นนี่นี่ครับ
เด็กเด็กครับ
ห้ากำลังเป็น
ก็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 ที่เป็นแบบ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 พวกเหมาตัวนี้ก็หัวมันดี
เออ
คือกันอยู่ว่าครับผมผมว่าบ่มันบ่คือกัน
มันจะไต
ก็ที่เป็นก็ที่เป็นแบบต้นแดดที่ว่า
โอ้ นี่เบิ้งเบิ้งที่ครับมันมีมองไตนี่ครับมันมีมองไต
เห็นมีหัวใจก็มีหัวเป็นสีดำแนวนี้
อ๋อ
คนละแบบกัน
คนละแบบกัน
ก็ก็ที่เป็นแบบที่ว่าให้ผมผมผมให้กูเบิ่ง
นี่มันมันหากำลังจะเป็นอย่างนี้ อะไร นี่
มันน่าก็ที่เป็นแบบนี้นี่ครับตัวมันบ่คือกันเบิ่งที่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นแนวนี้ตัวตัวนี้มีหัวแนวนี้
อันนี้มันติ่งนะครับฮะ
ถ้าที่เป็นแบบ
อ๋อ
มันเป็นแมงกะบี้
แล้วก็แล้วก็ถ้าถ้ามา
อ๋อ ไหนๆมาครูมาถ่าย